สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ภารกิจของผมคืออะไรจอห์น ผมขอให้คุณผู้ชมเชื่อใจผมเรื่องรถไถ
คุณแค่รอรับรถอย่างเดียว
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับพี่ป้านะอานะครับแล้วก็ผู้ติดตามนะครับพี่เจมส์นะครับในทุกช่องทางนะครับทุกๆวันจันทร์นะครับพี่เจมส์จะมาอัปเดตนะครับรถหน้าร้านนะครับให้ชมนะครับว่ามีคันไหนมั่งนะครับถูกอกถูกใจคันไหนก็เหมือนเดิมคุณผู้ชมนะครับโทรมา 0835388071 คุณผู้ชมหรือทักมาก็ได้นะคุณผู้ชมโทรมาจะสะดวกกว่าคุณผู้ชมนะทักบางทีมันหลายข้อความคุณผู้ชมนะมาเริ่มจากคันแรกนะคูโบต้า L3608 นะครับพิมพ์นิยม พิมพ์นิยมเปียกกับพระคันนี้คือพระ สมเด็จนะคุณผู้ชมนะครับไปใครหลายๆคน หาอยู่นะคุณผู้ชมนะครับคันนี้ก็ราคาไม่แพงคุณผู้ชมนะครับ ใบดันกับผานพวน5นะคุณผู้ชมนะราคาหลัก2นะครับ239,000 บาทนะครับใบดันกับผานพวน5คุณผู้ชมนะ40แรงเข้ามาใหม่คุณผู้ชมนะครับ40แรงเพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้แหละยังไม่มีเวลารีวิวแบบเดี่ยวๆคุณผู้ชมใครอยากปิดได้เลยคุณผู้ชมนะครับสวยๆแหละคันนี้จัดองค์ทรงเครื่องให้คุณผู้ชมนะครับเช็คพร้อมใช้ให้นะอย่าไปซีเรียสมันกับรถทำนะครับทำดีกว่าไม่ทำคุณผู้ชมยางหน้าใหม่ยางหลังติดรถคุณผู้ชมนะครับ 390,000คุณผู้ชมใบดันกับผานหลังนะคันนี้40แรงนะครับชั่วโมงการทำงานอยู่ 1,000 ชั่วโมงคุณผู้ชมสวยๆแหละคันนี้นะแล้วก็32แรงนะคุณผู้ชมนะครับปี63นะครับชั่วโมง 1,300นะครับ300,000กลมๆคุณผู้ชมนะครับใบดันกับผานพวน5ใบดันกับผานพวน5นะคุณผู้ชมนะ แล้วก็40แรงไอ้เจมส์ครับอัน40แรงราคาเบาๆมีบอมีนะ350,000คันนี้เอาไปคุณผู้ชมนะครับใบดันนะครับกับผานพวนให้จัดองค์ทรงเครื่องให้คันนี้ตัดคัดนะคุณผู้ชมคันไหนทำมันคันไหนทำอะไรเดี๋ยวผมบอกคุณผู้ชมนะครับอย่าไปซีเรียสมันทำก็เหมือนใหม่สบายใจใช้งานยาวๆคุณผู้ชม แล้วก็มาอีกหนึ่งคันนะคุณผู้ชมนะครับ47แรงนะครับถูกที่สุดใน3โลกถูกเวอร์ถูกวังนะครับแต่ เหมือนได้รถใหม่คุณผู้ชมพี่เจียมจัดให้หลายรายการเลยคุณผู้ชมนะครับนะ อะไรทุกอย่างเบิกศูนย์นะคุณผู้ชมนะครับเอาแบบสวยๆเลยพวกนี้นะครับเนี่ยพวกนี้ก็เบิกศูนย์มาให้นะคุณผู้ชมชุดฝานี่ก็เบิกศูนย์มาให้คุณผู้ชมนะครับนะ สวยๆเลยคุณผู้ชมจัดองค์ทรงเครื่องให้นะครับเรียบร้อยเนี่ยนี่ก็เบิกมาให้แล้วคุณผู้ชม อย่าถามชั่วโมงคุณผู้ชมนะครับชั่วโมงใหม่มันเสียนะครับพี่เจมเอาตัวอื่นใส่เข้าไปให้คุณผู้ชมนะครับมีใช้ดีกว่าไม่มีใช้คุณผู้ชมนะครับราคาเบาขนาดนี้นะครับ 359,000 บาทใบดันนะครับกับผาน4ผาน4คือผานอะไรไอ้เจมนะครับผานเบิกเบิกนะครับนะผานเบิกเบิกผาน4นะครับจัดองค์ทรงเครื่องให้พวกนี้ก็จัดใหม่ให้คุณผู้ชม สายตรงสายนะครับไม่มีรั่วมีซึมนะคุณผู้ชมนะครับจัดให้นะครับอันนี้ก็เบิกคุณผู้ชมอันกันไม้ตีคันสูงนี้ก็เบิกให้คุณผู้ชมนะครับนะสวยๆแหละคันนี้จัดองค์ทรงเครื่องให้คุณผู้ชมราคาไม่แพงนะครับ 359,000 บาทนะครับอย่าลืมนะสนใจรถไถนะครับเบอร์โทรพี่เจมส์นะครับ 0835388071 วันนี้มีแบบมินิมินิมินิน่ารักน่ารักนะครับแต่ก็มีคันหน้าแต่ทุกๆคันในนี้น่าใช้นะครับราคาเบาๆนะครับนะพี่เจมส์ฝากด้วยนะครับเบอร์โทรพี่เจมส์ย้ำอีกครั้งนะครับ083นะครับ538 8071 ขอบคุณมากครับ